ว้าว พวกเขาเป็นคนฉลาดมากๆ กษัตริย์จุฬาลงกรณ์และคำสอนทางพุทธศาสนาสำคัญต่อความเข้มแข็งของคนไทย เราเห็นได้เลยว่าตอนนี้ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้ว เพราะพวกเขาฉลาด ก็เพราะว่าองค์บากนี่ไง ประเทศไทยจึงไม่แพ้
Fight! Fight me now! Come on! Fuck Muay Thai! Ah!
สื่อดังจากฟิลิปปินส์ได้นำเสนอประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศไทยว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศไหนเลย ในขณะที่ประเทศฟิลิปปินส์นั้นตกเป็นอาณานิคมของประเทศอื่นมามากกว่าหลายร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นตกเป็นอาณานิคมของสเปน สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าปี ตกเป็นอาณานิคมของบริติช สอง ปี ตกเป็นอาณานิคมของอเมริกา สี่สิบแปด ปี และตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นชั่วคราว ซึ่งแม้แต่ประเทศรอบข้างของประเทศไทยเองก็ยังตกเป็นอาณานิคมของชาติยุโรปไปหมด แล้วอะไรทำให้ประเทศไทยไม่ตกเป็นอาณานิคม คนฟิลิปปินส์เรียกได้ว่างงกันสุดๆ ว่าเพราะอะไรกันนะ โดยในคลิปวิดีโอนั้นเขาก็ได้อธิบายไว้ว่า ประเทศไทยในสมัยก่อนเรียกว่าอาณาจักร siam โดยว่ากันว่ามีสามประการที่ทำให้ประเทศไทยรอดจากการพิชิตของยุโรป หนึ่ง การเป็นรัฐกันชน โดยเกิดจากข้อโต้แย้งระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส จึงต้องทำให้สร้างรัฐกันชนนั่นก็คือประเทศไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักร และประเทศไทยก็ยังมีความสำคัญต่อจักรวรรดิอังกฤษ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ด้านการค้าขาย สอง ความเก่งกาจด้านการทูต ผู้นำของประเทศไทยเก่งในเรื่องการทูตการสื่อสาร การรักษาสิ่งดีงามของประเทศชาติ และยังสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชาติมหาอำนาจ เช่น จักรวรรดิอังกฤษ จักรวรรดิฝรั่งเศส และจักรวรรดิรัสเซีย สาม ระบบการเมืองการปกครอง ผู้นำที่ชาญฉลาดของชาว siam นั้นเป็นคนปกครองประเทศไทย ซึ่งพวกเขาก็ได้ศึกษาจากประเทศเพื่อนบ้านว่าทำไมถึงถูกพิชิต และนอกจากนั้นพวกเขายังเปลี่ยนระบบการเมืองของเขาให้คล้ายกับระบบการเมืองของยุโรปมากขึ้น มีประชาธิปไตย และมีอารยธรรมสมัยใหม่เข้าร่วม แน่นอนว่าแค่ข้อมูลสามตัวอย่างนี้ที่ยกมาก็ทำให้คนฟิลิปปินส์ต่างกับทึ่ง และอัศจรรย์ใจกับความสามารถในการพัฒนาประเทศในสมัยก่อนของประเทศไทยเป็นอย่างมาก และลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนกันว่าคนฟิลิปปินส์เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ โดยคนแรกได้บอกไว้ว่า สวัสดีค่ะ ฉันคิดว่าผู้คนของเขารักษาภาษาและวัฒนธรรมของตัวเอง และฉันก็คิดว่าชาวฟิลิปปินส์ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันจึงรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาสั้นๆได้บอกไว้ว่า ว้าว นั่นมันเยี่ยมมาก คนฟิลิปปินส์ต่อมาได้บอกไว้ว่า นั่นมันน่าอัศจรรย์จริงๆ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า นั่นมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีมาก คนฟิลิปปินส์คนต่อมาได้บอกไว้ว่า หลงรักประเทศไทยมาก สะอาดทุกที่ ถนนกว้าง อาหารและผลไม้ราคาถูก ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ว้าว พวกเขาเป็นคนฉลาดมากๆ ฟิลิปปินส์คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยนั้นสวยงามจริงๆ แต่ฟิลิปปินส์ดีกว่า มาดามวิดีโอของคุณมันสุดยอดมาก แหม่ คอมเมนต์มาในแนวนี้ สรุปก็เลยเจอทัวร์ประเทศตัวเอง ลงแบบช่ำๆ โดยรถทัวร์คันแรกได้เข้ามาตอบกลับว่า ฟิลิปปินส์น่ะเป็นประเทศที่ดีสำหรับชาวต่างชาติ แต่ไทยน่ะเป็นประเทศที่ดีกว่า โดยเฉพาะรัฐบาลของเขาไม่ได้อ่อนแอเท่าฟิลิปปินส์ ตั้งแต่กัปตันมาจนถึงประธานาธิบดี รถทัวร์คันที่สองได้เข้ามาจอดและเข้ามาตอบกลับว่า โครงสร้างพื้นฐานและวัฒนธรรมของประเทศไทยนั้น ในแง่ของความถูกต้องดีกว่าฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาแสดงความทึ่งว่า นี่มัน Amazing Thailand ความคิดเห็นคนฟิลิปปินส์คนต่อมาก็ได้เข้ามาชมเชยผู้นำของไทยว่า เขามีผู้นำที่สุดยอด ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า กษัตริย์จุฬาลงกรณ์และคำสอนทางพุทธศาสนาสำคัญต่อความเข้มแข็งของคนไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า กษัตริย์ของเขาเป็นคนดี ความคิดเห็นต่อมาได้ชมเชยผู้นำอีกแล้วแหละ เขาได้บอกเลยว่าผู้นำของไทยเขาเก่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า กษัตริย์ของคุณเป็นคนดีและมีกลยุทธ์ เขาใช้กลยุทธ์และมันก็ได้ผล ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบจากเวลาช่วงนั้น ความสามัคคี ความมั่นคง และความคงทน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า เราเห็นได้เลยว่าตอนนี้ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้ว เพราะพวกเขาฉลาด ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ก็เป็นเพราะว่าองค์บากไง พวกเขาจึงได้เป็นอิสระ แน่ ใครทันภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เด็กอีกต่อไปแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ก็เพราะว่าองค์บากนี่ไง ประเทศไทยจึงไม่แพ้ องค์บากนี่เป็นภาพยนตร์ที่สุดยอดในตำนานของไทยอีกหนึ่งเรื่อง ที่หลายๆคนควรดูเลยแหละ แม้แต่ชาวฟิลิปปินส์ยังรู้จัก
Fight! Fight me now! Come on! Fuck Muay Thai!
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ไทย แปลว่าอิสระ ดังนั้น Thailand คือดินแดนแห่งความอิสระ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า นี่เป็นสิ่งที่ผู้นำฟิลิปปินส์ไม่มี และขอปิดท้ายคนนี้เขาได้มาตั้งข้อสงสัยว่า นั่นหมายความว่าฝรั่งเศสและอังกฤษเป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยใช่หรือไม่ แม่จะว่าไปแล้วในสมัยก่อนเราก็เคยเป็นเพื่อนบ้านของอังกฤษกับฝรั่งเศสจริงๆเลยแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ที่ชาวฟิลิปปินส์บางส่วนยังต้องทึ่งกับประวัติความเป็นมาของประเทศไทยว่าทำไมไม่ตกเป็นอาณานิคมในสมัยก่อน อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองขาประจำมาไวกันตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ